พม่าออกคำสั่งระงับการข้ามแดนจากท่าขี้เหล็กไปไทย ห้ามใช้พาสปอร์ตข้ามประเทศ เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ เพจเชียงรายได้เผยข้อความระบุว่า ด่วนพม่าตอบโต้ทางการไทย พม่าออกคำสั่งระงับการข้ามแดนจากท่าขี้เหล็กไปไทย ห้ามใช้พาสปอร์ตข้ามประเทศท่าขี้เหล็ก 6 กุมภาพันธ์ 2025 รัฐบาลทหารเมียนมาได้ออกคำสั่งระงับการเดินทางจากเมืองท่าขี้เหล็กสู่เมืองแม่สายประเทศไทย โดยใช้หนังสือเดินทางพาสปอร์ต ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยเจ้าหน้าที่ประจำด่านสะพานมิตรภาพแห่งที่ 1 ท่าขี้เหล็ก ได้ปฏิเสธไม่ให้ผู้ถือพาสปอร์ตข้ามแดนไปยังประเทศไทย คำสั่งดังกล่าวมีผลทันที โดยไม่มีการแจ้งเหตุผลและไม่มีกำหนดเวลาที่จะกลับมาอนุญาตให้เดินทางได้ การระงับนี้ส่งผลกระทบต่อผู้ที่ต้องการข้ามแดนเพื่อการท่องเที่ยว การรักษาพยาบาลและการศึกษา ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการอนุญาตให้ใช้วีซ่าชั่วคราวหรือพาสปอร์ตในการเดินทางข้ามแดน ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งนี้กล่าวว่าพวกเขาไม่ทราบสาเหตุที่ถูกปฏิเสธและไม่รู้ว่าจะสามารถข้ามแดนได้เมื่อใด เช่นเดียวกับผู้หญิงที่ต้องการเดินทางไปทำงานในไทย ซึ่งได้รับข้อมูลว่าจะมีการจัดการเดินทางสำหรับกลุ่มอายุ 18-27 ปี ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่ารัฐบาลทหารเมียนมาได้ออกมาตรการจำกัดการเดินทางออกนอกประเทศสำหรับชายอายุ 18-35 ปี ภายใต้กฎหมายการเกณฑ์ทหาร โดยไม่อนุญาตให้เดินทางไปต่างประเทศจนกว่าจะผ่านกระบวนการเกณฑ์ทหาร นอกจากนี้รัฐบาลทหารเมียนมายังได้สั่งระงับโครงการฝึกอบรมแรงงานสำหรับการไปทำงานต่างประเทศ ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกในการขออนุญาตเดินทางออกนอกประเทศ ทำให้ผู้ที่ต้องการไปทำงานต่างประเทศต้องเผชิญกับอุปสรรคและระงับการเดินทางข้ามแดนนี้ ถือเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการควบคุมการเคลื่อนไหวของประชาชนในประเทศ ซึ่งได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายว่าเป็นการจำกัดเสรีภาพของประชาชนและส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ขอบคุณสยามนิวค่ะ